สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Random Addict Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ค่อนข้างพิเศษครับ เพราะว่าวันนี้ผมเอา Art Toy นะครับมา Unbox ให้เพื่อนๆดูกันนะครับสำหรับคอลเลกชันที่ผมเอามา Unbox ให้เพื่อนๆดูกันนั่นก็คือ อันนี้เลยครับ Fantastic Beasts Fantastic Beasts อันนี้ก็เพื่อนๆน่าจะเคยดูกันนะครับกับหนังที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในจักรวาลของ Harry Potter นะครับ พระเอกก็คือ Newt Scamander นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ออกไปด้วยกัน 3 ภาคแล้วนะฮะ เราก็รอภาค 4 กันไม่รู้ว่าจะมาฉายเมื่อไหร่ ผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูอยู่นะครับสำหรับ คอลเลกชันนี้มันก็จะมี 6 ตัวด้วยกันนะครับที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ 6 ตัว 6 ดีไซน์ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ากิมมิคของ Art Toy Collection เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เช่นเคยนะครับสำหรับเพื่อนๆ หรือน้องๆ หนูๆ ทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ของมีคมในการ unbox หรือการแกะใด ๆ ก็ตามนะครับ ต้องระวังนะครับ ของมีคมที่จะบาดมือเอาเลือดตกยางออกได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นน้องๆ หนูๆ ที่ยังเด็กๆ อยู่นะครับ ก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับ นี่เห็นไหมอยู่ในซีลเลยของใหม่ด้วยนะครับ Fantastic Beasts มาดูกล่องชัดๆอีกทีหนึ่ง <coughs> ขออนุญาตเปิดเลยนะครับ โอ้ซีลมันแน่นหนาเลย เปิดยากมาก <laughs> เปิดมาแล้วนะครับ พอเปิดออกมาปุ๊บก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 กล่องด้วยกันนะครับ นี่เราจะมาดูกล่องแรกกันเลยนะครับ เอามาเรียงเลยแล้วกันนะชุบ อู้อู้อายา โอเคครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับกล่องแรกนะครับ ว่าเราจะเปิดมาได้อะไรนะครับ ตัวที่เขาอยากได้กันเนี่ยก็จะเป็นตัวนิฟเฟอร์นั่นเองนะครับนิฟเฟอร์เนี่ยจะเป็นน้องตุ่นปากเป็ดค่อนข้างน่ารักเลย ถ้าใครได้ดูภาคล่าสุดเนี่ยบอกเลยว่าเห็นแล้วแบบว่าใจฟูตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะฮะแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรครับ โอเคครับ ออกมาแล้วนะครับสำหรับ กล่องแรกนะครับ มาดูกันโอ้มีการ์ดด้วย การ์ดไปไหนแล้ววะอ๋อการ์ดอยู่นี่ นี่ ผมยังไม่เห็นนะ อันนี้ผมยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราได้อะไรนะครับ ถ้าเกิดได้ secret ขึ้นมานี่สุดยอดเลยนะ1 2 3ไปแล้วครับ นี่ดูครับออกมา ฮะเป็นกระเป๋า เห็นไหม สวยมากแล้วก็มีพลาสติกรัดด้วย หู น้องจะออกมาแล้ว ไปดูพร้อมกันนะครับทุกคนดูพร้อมกันนะ โอเค1 2 3หุยอะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ เห็นไหมได้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ตัวอะไรนะ เดี๋ยวขอดูชื่อก่อน ผมขอดูชื่อก่อน ชื่ออะไรอ่ะ อีรัมเพน อีรัมเพนครับตัวนี้ น่ารักมาก มาดูกล่องที่2กันครับ ของที่2ตัวนี้ออกมาแล้วนะ ผมยังไม่ดูการ์ดนะ เพราะว่าจะได้ลุ้นกันนะครับ ลองดูกัน ออกมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะโอเค มาลุ้นกันครับว่าอันนี้จะเป็นอะไรครับ 1 2 3อุ้ย เห็นเงินด้วยอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> นิฟเฟอร์ น่ารักมาก โอ้ นิฟเฟอร์ น่ารักมากเลยดูสิครับ เห็นไหมโอ้ เนี่ย ตัวเนี้ยคนเขาอยากได้กันมาก แล้วได้มันกล่องที่2ด้วยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปนะครับ ผมก็จะมี close up ของแต่ละตัวให้ดูเลยว่า detail น้องจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เป็นคอลเลกชันที่ทำค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเอาการ์ดน้องให้ดู เดี๋ยวการ์ดน้องให้ดูแป๊บหนึ่งนะ นี่ การ์ดน้อง หีบที่2ของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดู กระเป๋าหีบใบที่3กัน ว่าจะเป็นตัวอะไร ตัวที่3ครับโหลุ้นไปเหงื่อแตกไป มาแล้วครับ คือถ้าเป็น secret อ่ะ มันจะเป็นตัวนิ้วมาเลยใช่ไหม มาดูกันนะครับ อู้ตัวอะไรอ่ะ น้องชื่อซูวู ซูวูจำได้ว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่เขาเอา ซูวูเหรอโซวู โซวู โซวู อันนี้เป็นโซวูนะครับ มีทางทีมงานคอยตะโกนบอกชื่อนะครับ อันนี้โซวูนะครับ มันจะมีฉากหนึ่งที่โซวูหลุดออกมาจากคณะละครสัตว์ใช่ไหม แล้วก็ทาง Newt Scamander เขาก็เอาน้องลงกระเป๋าด้วยการใช้กระดิ่งนั่นเองนะครับ หีบใบที่3 กระเป๋าใบที่3ของเราก็ไปเรียบร้อย เหลืออีก3กล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะได้ไหมนะครับ คาถาวิเศษของผมนะครับ เอาไว้กินบะหมี่ได้ด้วย <laughs> อันนี้คาถาวิเศษนะพยายามหาซื้อไม่ทันนะครับ มา เราจะไม่ลุ้นการ์ดกันก่อนนะฮะ เพราะว่า เราจะดูตัวเราเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ออกมาแล้วครับ ใบที่4 เป็นกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋า เพราะถ้าเป็น secret มันจะมีตัวมาด้วย กระเป๋าเดินทางใบที่4ของเราครับ จะเป็นตัวอะไร 1 2 3 แฮนแฮน ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ชื่ออะไรนะ Thunderbird Thunderbird ชื่อภาษาไทยคืออะไร ไม่รู้ <laughs> Thunderbird นะครับ ตัวนี้น้องน่ารักมาก ไหนดูซิ โอ้โหเขาทำกิมมิคข้างหลังเป็นท้องฟ้า แล้วก็มีเหมือนเป็นอะไรนะ เป็นดินอ่ะ เป็น ground แล้วก็จะมีหางน้องขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยว close up กันให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอ้ ทำดีอ่ะเนี้ยน่ารักมากเลยนะสำหรับใครที่ มองข้ามคอลเลกชันนี้ไปนะครับ ผมจะบอกว่ารีบไปเก็บมาทันทีเลยนะ อันนี้ป้ายยาเลยนะครับ เพราะว่าน่ารักมากแล้วก็มีกิมมิคทีแรกนึกว่ามันเป็นแบบกระเป๋าแล้วก็ตัวเสียบลงมาเฉยๆที่ไหนได้แบบน้องกดพุ่งออกมาจากกระเป๋าได้เลยนะครับ อีก2ใบสุดท้าย ของเรานะครับ จะเป็นอะไรมาดูกัน ไม่ลุ้นการ์ดนะครับ มาดูตัว ไม่ได้ secret แต่ secret มันได้ยากมาก secret มันเท่าไหร่1ต่อ72มา1ต่อ72อ่ะอัตราส่วนในการที่จะได้ secret แตกอ่ะ เอาละครับตัวนี้นะฮะตอนนี้ออกไปแล้วมันก็จะมีใครมีอีรอมเพน มีนิฟเฟอร์มีซูวู แล้วก็มี Thunderbird นะครับเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้จะเป็นอะไรครับ1 1 2 3อะไรอ่ะ ออกคามี่อุ้ยน่ารักมาก ดูน้องที่เนี่ย เห็นไหมเป็นอะไรนะเป็นงูนกเหรอ เป็นงู แล้วมีปีกตัวเป็นงูหัวเป็นนก หางเป็นงูหัวเป็นนกโหถ้าหัวเป็นนกนี่นกตลอดชีวิตเลยนะไอ้ยา เอาละครับกล่องที่5ของเรา ก็จบกันไปเรียบร้อย ทึนกล่องที่6ครับเรามาลุ้นกันนะครับเพราะอันนี้ เขย่าดูแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ อันนี้เป็นสูตรเขานะเป็นสูตรเขาที่เขาชอบเขย่ามันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเราได้ secret แตกหรือเปล่าแต่ว่า ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอยากให้เทพเจ้าดับเบิลดอลคอยช่วยเหลือเรา นะครับ อุ้ย ไม่ได้ <laughs> โถ่เอ้ยไม่มีด้วยไม่มีอะไรเลยนะครับตัวสุดท้ายก็ น่าจะเป็น นี่ เดี๋ยวเปิดดูพร้อมกันเลย1 2 3ฮะ ตัวอะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ เดมิไกส์ น้องเดมิไกส์นั่นเองนะครับ ดู detail ดีนะผมชอบตรงกิมมิคของเขานะครับว่าแบบเนี่ย เขาค่อนข้างแบบทำออกมาได้ดีมากๆเลยแหละโอเคก็เปิดกันครบไปแล้วนะครับสำหรับ6กล่องนี้นะฮะนี่นะครับ จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราก็จะมา detail แต่ละตัวให้ดูเลยว่าแต่ละตัวเนี้ยมี detail เป็นยังไงบ้างความน่ารักของน้องโอ้โหผมบอกเลยว่าใครนะครับที่ยังไม่ได้มีคอลเลกชันนี้อยู่ที่บ้านนะฮะควรจะต้องเก็บสะสมเอาไว้นะครับ ยก box มาได้เลยนะฮะหรือว่าใครอยากจะลุ้นก็ไปจุ่มเอาทีละจุ่มจุ่มจุ่มนะครับแต่ตัวเนี้ยผมตัดสินใจยก box มาเลยเพราะว่า 1 คือผมจะเก็บด้วย 2 ก็คือจะมารีวิวแล้วก็แกะกล่องให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง Random Addict Channel นะครับก็เปิดน้องครบหมดทุกตัวแล้ว เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึงนะนี่ นะดูสิอันนี้น้องอะไรนะอีรัมเพนแต่ตัวที่2นี่ผมจำได้ มีแต่คนชอบผมบอกเลยเอาอีกรอบนึง <laughs> น้องนิฟเฟอร์นะครับนิฟเฟอร์นี่น่ารักมากขออนุญาตตั้งตรงนี้เลยนะกันอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับก็เชื่อว่าสำหรับคอลเลกชันนี้เก็บคุ้มมากครับแนะนำให้เก็บเลยเดี๋ยววันหนึ่งถ้าคุณไม่เก็บอนาคตอีก 2-3 ปีคุณจะอยากได้นะครับและถ้าอีก2ปีคุณย้อนกลับมาดูคลิปนี้นะคุณจะเสียดายครับป้ายยานเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ช่อง Randomaddicted Channel นะครับขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับสวัสดีครับไปแล้ว